ซดเลย ลองของ มาครับ ใส่ซุป ใส่ซุป แซ่บมาก ใส่ได้ครับผม กินผักไป หนักเลย ร่วงตกพื้นก่อนนั่นแหละ ลองพริกสนามบินจะเผ็ดขนาดไหนครับผม ยังไม่หยุดอีก อันนี้ต้องถามแล้วนะครับ ใส่เลย ไม่ต้องถาม มีพริกป่นอีก แบบนี้ พริกไทยอีกครับผม ของเรา โอ้โห ปลาหมึกด้วย จะเผ็ดมากขนาดไหนครับผม เตี๋ยวสนามบิน ซดเลย ลองของ ก่อนกินแจ่ว จึ๊กหน่อย ไปลุยครับผม โอ้โห เห็นเส้นก็รู้เรื่องเลยครับผม เผ็ดหอมมากนะครับผม ไม่ธรรมดา ไม่เหมือนร้านแบบใส่เท่าไหร่ก็บ่เผ็ด แต่นี่โห กินแซ่บๆ แบบทรมานก่อนขึ้นเครื่องกลับบ้าน กะเห็นผมไก่ครับ สุดยอดมากเลยนะครับ นะครับ เดือดมาก แซ่บมากมายมหาศาล พอดีถามพี่เพิ่นอยู่ทางเขาพอดีเมื่อกี้ ได้ร้านเด็ดเลย น้ำไปกดได้ในสนามบินครับถ้ามีขวด ประหยัด แนะนำถ้าใครมาเที่ยวครับผม อาหารไทยครบด้วยแหละ ทุกภาค แต่ลองก๋วยเตี๋ยวคือผมเบิง แซ่บมาก น้ำตามาเลย ท้องว่างๆมาที่นี่ นั่งเครื่องมาจากสุราษฎร์ สะใจครับ เดี๋ยวพาไปตั้งของหวานที่บีของหวานครับผม อย่าเผ็ด ถ้ามีแคบหมูนี่ แซ่บเลยครับผม ผักสดๆ ไปแล้วครับผม เผ็ดรุนแรงมากมายมหาศาล นี่ร้านพิกัด ลับ ชั้น 2นะครับผม เดี๋ยวส่งท้ายสักคำครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวลับสนามบินดอนเมืองเทพมหานคร กลางเซเว่นนะครับชั้น 2ครับเดินมาเลย โอ้น่ากินมากเลยแต่ละอย่างนะ สุดปิ๊งเลยคั่วกลิ้งก็มีโอ้ผักสดมาก ยังไงนะครับผม มันก็หลา เยอะ โอ้โหมันไก่ น่ากินเดือดมาก ไก่ซีโอมี โอ้นี่น่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนี่ ข้าวต้มครับผม ว้าว
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้า
ครับผม ชมบรรยากาศทุกร้านเลยโอ้ ต้มตำลาบก็มีครับผม โอ้น้ำตกวะนี่ เจอแล้วครับร้านลับ ใครมาตามมากินเลยนะครับผม นี่น่าจะเป็นข้าวคลุกกะปิครับผม สีสวยมากเลย โอ้ร้านนี้สดปิ้งเลยครับผม อ๋อสุกี้ โอ้ยังมีอีกเยอะ หอปลาครับ ข้าวขาหมูดอนเมืองอยู่ครับ
ไม่ใช่ปลา
เวียด ฮ่องกง รับเฉพาะคูปองเลยนะครับ ร้านบ้านอาแมะ ราคาบ่แพงเลยครับผม30 บาท เนี่ยครับผมเมนูนี้เลย60ต้องแลกคูปองก่อนนะครับผม โอ้ยคนเลย ครับ ว้าวน่ากินมากเลยครับผม เสร็จมาม่าก็มีนะครับผม เยอะเลย 3 อย่าง 40นะครับผม เพิ่มอย่างละ10 บาท
ใส่น้ำอะไรครับ
น้ำกะทิเชื่อมนี่นะ สดใสสะอาดทุกอย่างเลย ครับ
40ครับ
โอ้โหน้ำแข็งใสน่าสดมากเลยแต่จากนั้นยังบอกอันตรายเลยครับผม แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับมันหอม อันนี้ แห้ว แซ่บมาก ลองของปวดบริกินนั่นเนอะ แซ่บมากเลยรากบัว ใครอยากมากินตามก็ จองตั๋วใหม่ครับผม มีเครื่องดีเลย์ครับผม นี่ซื้อตั๋วใหม่ได้กินเลยครับเนี่ย ดีแล้วครับ ได้รู้จัก พิกัดร้านอาหารแถวนี้ เพื่อคนอยากกินแบบนี้ครับ แซ่บมากทุกเมนู เรียกหลายๆ น้ำนะครับผม แบบโรยผงช็อกโกแลตก็ได้ แบบคือเฮลูบอยน้ำแดงก็ได้ครับ แต่ สามอย่างรับประกันนะครับ ลูกชิ้นลูกจากพวกนี้รสแซ่บมากมายมหาศาลครับ เดี๋ยวลองแห้วด้วย จึงดูว่าแห้วอร่อยขนาดนี้ แซ่บมาก เหลือถ้วย นี่ครับผม แซ่บมาก ครับ